สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวนะครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่ฮานอยครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาทุกคนครับไปที่วัดหงอกเซินนะครับหงอกเซินครับหรือว่าวัดหยกฮะหรือว่าวัดเนินหยกนะครับเราก็มาเดินฮะนั่งรถมาแล้วมาเดินฮะย่านนี้จะเป็นย่านของนะครับเขาเรียกว่า Old Quarter นะครับ Old Quarter ครับหรือว่าเป็นถนนสามสิบหกสายนะครับย่านนี้ฮะ ริมฮะริมทะเลสาบกวานเกียมนะครับพี่วุฒิก็นั่งรถมาฮะแล้วก็ลงเดินฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนครับเข้าไปเยี่ยมชมครับไปที่วัดขงจื้อครับหรือว่าวัดหงอกเซินนะครับนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ติดตามพี่วุฒิเข้ามานะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงวัดหงอกเซินครับด้านหน้าก็จะมีฮะจะมีโรงเจอยู่เนี่ยจะเป็นโรงเจเพราะว่าเวียดนามนี่ได้รับอิทธิพลจาก จากจีนมาแล้วครับจีนเคยครอบงำอยู่นะครับก็เลยมีวัฒนธรรมเป็นจีนซะส่วนใหญ่นะครับนี่คือบรรยากาศครับตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ฮะอนุสาวรีย์แม่ทัพ ตันคอกตวนหรือไงนะครับภาษาเวียดนามก็เรียกยากเหมือนกันครับเห็นไหมครับพี่วุฒิก็เลยถ่ายย้อนกลับไปให้เห็นฮะเห็นศาลเจ้าครับศาลเจ้าที่นี่ใครไม่รู้คิดว่าพี่วุฒิมาประเทศจีนไม่ใช่นะครับพี่วุฒิมาที่เวียดนามนะครับเรามาที่มาเดินฮะมาเดินชมครับถนนฮะถนนสามสิบหกสายครับนะสามสิบหกสายย่านนี้จะเป็นแหล่งฮะแหล่งธุรกิจแหล่งการค้าหรือว่าแหล่งบันเทิงหรือแหล่งร้านอาหารต่างๆนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับเห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศครับพี่วุฒิก็ถ่ายฮะจุดไฮไลท์ที่นี่ก็ก็คือฮะที่จะข้ามมีสะพานแดงฮะสะพานแดงหรือสะพานสะพานพระอาทิตย์นะครับที่จะข้ามไปที่วัดหงอกเซินหรือว่าวัดขงจื้อนะครับหรือว่าวัดเนินหยกหรือว่าเนินหยกนะครับเกาะเนินหยกอะไรเรียกได้ฮะเขามีเรียกชื่อหลากหลายนะครับนี่คือบรรยากาศครับแล้วเราก็เดินมาฮะเดินเข้ามามาถึงณบริเวณแถวนี้เราก็เข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับคนละสามหมื่นดองฮะก็หรือประมาณสัก สัก หมื่นดองก็ประมาณสิบสามบาทนะครับก็ประมาณไม่ถึงวันตีสักว่าสี่สิบห้าบาทคิดง่ายๆนะครับ ค่าข้าวประมาณคนละประมาณสี่สิบห้าบาทแล้วเราก็เดินฮะเดินเข้ามาฮะเขาจะมีคนตรวจตั๋วนะครับด้านหน้าก็จะมีหอคอยครับหอคอยเพราะว่าณสถานที่แห่งนี้ฮะแม่ทัพฮะ แม่ทัพตันคอกตวนหรือไงฮะเขาเคยนะครับเคยขับไล่ขับไล่ชาวมองโกเลียออกไปที่มายึดครองประเทศเวียดนามอยู่นะครับเพราะว่ามองโกเลียก็คือคนจีนนะครับเข้ามายึดครองก็ขับไล่ออกไปเดี๋ยวก็จะมีเรื่องเล่าฮะที่ว่าทะเลสาบคืนดาบอะไรแนวๆนี้ครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับแต่ตอนนี้เราก็เป็นสายวนครับก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในพี่วุฒิก็จะวนนะฮะวนภาพหาภาพมาให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับด้านหน้าของวัดหงอกเซินนะครับก็จะมีผู้คนหลากหลายมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนฝรั่งหรือว่าจะเป็นชาวเวียดนามเองก็มาท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยครับบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ครับคึกคักครับเรามาตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยครับเขาบอกว่ามาตอนเช้ากับหรือมาตอนเย็นจะดีมากๆเลยครับเราจะได้มาถ่ายรูปฮะบนสะพานแดงแห่งนี้นะครับสะพานแดงแห่งนี้ประเทศไทยก็มีนะครับอยู่ที่สมุทรสาครครับแต่นี่ก็คือสะพานแดงฮะที่วัดหงอกเซินครับที่ข้ามทะเลสาบครับก็จะเป็นเกาะเล็กๆครับเรียกว่าเกาะเนินหยกนะครับอยู่ที่ทะเลสาบกวนเกียมนะครับกวนเกียมที่วุฒิเรียกถูกเรียกผิดไงก็ขออภัยด้วยนะครับเห็นไหมครับจริงๆตรงนี้ฮะหรือพระคือว่าสะพานพระอาทิตย์ครับเรามายืนถ่ายรูปนะบริเวณแถวนี้ครับเป็นทะเลสาบที่ มีต้นไม้ขึ้นร่มรื่นเขียวขจีสวยงามมากๆเลยครับวันนี้เห็นไหมครับท้องฟ้าแจ่มใสมากๆครับร้อนฮะร้อนจริงๆเลยครับนี่พี่วุฒิเดินถ่ายฮะย้อนกลับไปให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าพี่วุฒิยืนอยู่กลางสะพานครับแล้วก็ถ่ายกลับมาอีกฝั่งครับที่เป็นเกาะนะครับที่เราจะเข้าไปภายในวัดฮะวัดขงจื้อฮะหรือวัดหงอกเซินแห่งนี้นะครับด้านในฮะก็จะมีมีตะภาพตัวใหญ่มากๆตัวเป็นเมตรๆนะครับสตาร์ฟไว้ฮะเขาก็มีเรื่องเล่ามาว่าณสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าทะเลสาบคืนดาบอะไรแนวๆนี้นะครับก็คือว่าสมัยก่อนใช่ไหมครับสมัยก่อนก็จะมีฮะมีพระเจ้าครับเขาเรียกว่าพระเจ้าเลโทโตครับก็ได้ดาบอายะ เรียกว่าได้ดาบวิเศษครับมาจากมังกรทองครับดาบนี้ก็มีดาบวิเศษเขาสามารถเขาก็เลยเอามาขับไล่ฮะขับไล่พวกชาวจีนฮะหรือว่าชาวมองโกเลียฮะให้ที่มายึดครองเวียดนามอยู่นะบริเวณแถวนี้ออกจากนี่ไปฮะด้วยดาบวิเศษใช่ไหมครับหลังจากที่เขายึดเขาก็ไล่ไล่ศัตรูออกไปนอกนอกเขตเวียดนามแล้วก็เวียดนามก็เป็นอิสระจาก ชาวมองโกเลียใช่ไหมครับเขาก็ปกครองมาแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้นั่งเรือฮะล่องล่องไปที่ภายในทะเลสาบกวนเกี๊ยมแห่งนี้นะครับหลังจากที่เขาไปอยู่กลางทะเลสาบครับปรากฏว่ามีตะภาพยักษ์ครับโผล่ขึ้นมาแล้วส่งสัญญาณว่าให้พระองค์คืนดาบได้แล้วเพราะตอนนี้ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปไปเรียบร้อยใช่ไหมครับพอบอกว่าให้คืนดาบลักษณะนี้ฮะดาบก็เลยหลุดลอยจากมือของพระองค์ฮะของพระเจ้าฮะพระเจ้าเลโทโตฮะนะครับหลุดลอยแล้วก็ ลอยเข้าไปไปเข้าปากของพยานเอ่อเต่ายักษ์ฮะเต่ายักษ์ที่เต่ายักษ์หรือตะภาพเนี่ยแต่ว่าจริงมันเป็นตะภาพนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวผู้จะถ่ายดูนะครับก็เข้าไปที่ปากตะภาพตะภาพก็เลย นะครับอมดาบแล้วก็ดำดิ่งหายลงไปในทะเลสาบกวนเกี๊ยมแห่งนี้เขาเรียกว่าเรียกว่าทะเลสาบคืนดาบครับน่าเป็นเรื่องเล่าของเขานะครับของชาวเวียดนามครับทะเลกวนเกี๊ยมหรือว่าทะเลสาบคืนดาบฮะนี่คือบรรยากาศของหน้าสถานที่แห่งนี้เห็นไหมครับพี่วุฒิก็ถ่ายฮะถ่ายทะเลสาบโดยรอบก็จะมีต้นไม้ขึ้นเขียวขจีนะครับแล้วก็มีตึกรามบ้านช่องนะครับ ด้านข้างฮะก็จะเป็นถนนสามสิบหกสายฮะสามสิบหกสายที่เมืองฮะเมืองเก่าครับโอควอเตอร์นะครับนี่คือบรรยากาศครับถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับมาเที่ยวทริปกับพี่วุฒินะครับพี่วุฒิก็พาทุกคนครับมาท่องเที่ยวมาไหว้พระกับกับขอพรครับที่อโคจรไม่พาไปนะครับเราจะมาที่ที่มาไหว้พระมามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างเสบียงบุญกันนะครับนี่คือบรรยากาศภายในวัดหงอกเซินนะครับอยู่ที่ฮานอยครับเมืองหลวงของประเทศเวียดนามครับพี่วุฒิจะค่อยๆถ่ายฮะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับเหมือนอย่างทุกคนมาเที่ยวทริปกับพี่วุฒิด้วยนะครับว่าภายในของในนี้ฮะจะมีวิหารครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับหลากหลายฮะให้เรามากราบขอพรตามฉบับของพี่วุฒิใช่ไหมครับพี่วุฒิก็พาทุกคนครับกราบไหว้ขอพรครับดูคลิปของพี่วุฒินะครับเราสามารถครับส่งกระแสจิตกระแสใจครับไปขอพรกับองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายฮะที่ดูในคลิปนี้ได้นะครับท่านก็จะได้ประสาทพรให้ทุกคนสมหวังนะครับในการมาดูคลิปกับพี่วุฒินี่แห่งนี้นะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายในวัดหงอกเซินหรือว่าวัดขงจื้อนะครับ มีก็มีลวดลายฮะมีศิลปะฮะมีประตูก็มีลวดลายแกะสลักครับศิลปะจีนฮะเป็นศิลปเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะจีนโบราณครับนะมาเวียดนามเหมือนอย่างเราเราไปเที่ยวประเทศจีนครับเราจะเห็นศิลปะลวดลายของจีนซะโดยซะส่วนใหญ่ครับกับฮะกับลวดลายฮะลวดลายของตึกรามบ้านช่องครับตึกรามบ้านช่อง ของฝรั่งเก่าฮะของของฝรั่งเศสนะครับนี่ฮะนี่แล้วเราก็เดินมาถึงนะบริเวณแห่งนี้นี่คือเนี่ยมองดูครับมันไม่ใช่เต่าครับมันเป็นตะภาพครับตะภาพยักษ์ฮะที่เขาสตาร์ฟไว้นะครับสภาพที่เขา เออเจออยู่ในฮะเจออยู่ในทะเลสาบหวานเกี๊ยมแห่งนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานครับตัวนี้แหละครับแบบนี้แหละครับที่ว่าเขาคาบดาบฮะคาบดาบแล้วก็แล้วก็อมดาบแล้วก็ดำน้ำดิ่งหายไปฮะเอาดาบคืนคืนจากพระเจ้าฮะพระเจ้าพระเจ้าอะไรเนี่ยก็เรียกว่า เลโทโตนะครับหายกลับเข้าไปในบริเวณก้นทะเลสาบนะครับหวานเกี๊ยมแห่งนี้มีเรื่องเล่าของเขาต่างๆนานาครับเรามาเดินชมณสถานที่แห่งนี้ครับก็จะมีตึกโบราณฮะตึกโบราณเยอะสไตล์ฮะก็เรียกว่าสถาปัตยกรรมครับสไตล์โคโลเนียนครับนะที่งดงามเป็นตึกเก่าๆตึกโบราณเยอะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ครับตะภาพฮะตะภาพแล้วออกจากนี่มาพี่วุฒิพยายามเดินฮะเดินเข้ามาด้านหลังก็จะมีห้องน้ำก็มีขายของที่ระลึกครับเยอะแยะไปหมดเลยครับมาเที่ยวนี่ถือบอกว่ามาเที่ยวทริปกับพี่วุฒินี่พี่วุฒิพาทุกคนชมฮะดูอย่างละเอียดรอบคอบเลยครับเราพี่วุฒิเห็นแบบไหนฮะทุกคนก็เห็นแบบนั้นนะครับนี่คือบรรยากาศครับเราถ่ายเอามาให้ให้ชมนะครับอันนี้เป็นคลิปต้นๆเฉยๆครับที่เราได้มาพาทุกคนมาเที่ยวครับมาเที่ยวฮานอยครับมาเที่ยวเมืองเก่าครับควอนะครับ Old Quarter นะครับเป็นแหล่งที่มีขายของเยอะแยะไปหมดเลยครับถนนสามสิบหกสายแต่ละสายก็จะมีของขายมีหลากหลายครับขายเหมือนเหมือนกันครับถนนเส้นนี้ก็ขายของอะไรก็จะตั้งชื่อไปครับสมมุติว่าขายของในครัวเรือนด้านนี้ก็จะเป็นถนนขายของในครัวเรือนหรือว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้เยอะแยะไปหมดเลยครับหลากหลายเราสามารถเดินได้ฮะนะที่เมืองเก่านะครับ ที่ในในฮานอยแห่งนี้เนี่ยก็จะมีหอคอยฮะหอคอยด้านนี้ก็สวยครับถ่ายออกมาก็สวยครับบรรยากาศแบบจีนๆสไตล์จีนทั้งนั้นเลยครับสุดยอดครับมาเที่ยวทริปกันด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่วัดหงอกเซินครับหรือว่าวัดขงจื้อครับอยู่ที่เมืองเก่าครับควอนะครับ Old Quarter นะครับ Old Quarter ที่ฮานอยประเทศเวียดนามครับวันนี้พี่วุฒิกราบสวัสดีครับกับทุกๆคนครับที่ได้มาชมคลิปของพี่วุฒินะครับแล้วก็อย่าลืมฮะช่วยกดแชร์ฮะแชร์ไปให้ทุกคนได้เห็นคลิปของพี่วุฒินะครับเพื่อว่าจะได้เป็นการเปิดค่าการมองเห็นครับวันนี้ครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อนะครับอีกหลายๆคลิปต่อมาครับที่ประเทศเวียดนามฮานอยแห่งนี้ครับวันนี้กราบสวัสดีมีความสุขครับผม